สวัสดีค่ะ อีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้จะพาชมดอกไม้ สวยๆของที่บ้านนะคะ วันนี้ เดี๋ยวขอหันกล้องก่อน หันยังไงหนอ หันกล้อง มันหันไม่ได้ ใช้กล้องหน้านี้แล้วกันนะคะ วันนี้ขอพาชมดอกไม้นะคะ ไม้สวยๆของบ้านนี่นะค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สองพุ่มนี้ต้องปลูกปีที่แล้วนะคะ ปลูกเอง ทีนี้ดอกเขาดกมาก เขาก็เลยเรี่ยราดตามพื้นอย่างนี้แหละค่ะ กอนี้ปีที่แล้วกอใหญ่มาก แต่วิลเลียมเขาตัดยังไงไม่รู้ ก็เลยกลายเป็นว่าแบบเขาไม่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวปีนี้จะทำใหม่นะคะ เนี่ยจะทำใหม่ จะแต่งเขาใหม่ อันนี้เป็นต้นคาเมเลีย แต่ทีนี้นี่นะเอากิ่งของกุหลาบมาปลูกแซมไว้ เขาก็เลยขึ้นมาปนกันไปเลย ก็เลยตอนแรกว่าจะตัดดอกไม้กุหลาบทิ้ง ก็เลยไม่ตัดดีกว่า ให้เขาปนกันไปอย่างนี้นะคะ นี่เขาก็จะสวยของเขาอีกแบบหนึ่ง ทำไมมันเป็นโรคอย่างนี้ต้นเหรอ ทำไมเป็นโรคอ่ะ วิลเลียมเขาตัดนะคะ ไอ้นี่คือชบาสีเหลือง แล้วทีนี้เขาตัดมันก็เลยกลายเป็นโรคอย่างนี้ เดี๋ยวต้องเอายาฆ่าแมลงมาฉีดละ อันนี้ดอกอะไรไม่รู้ ตอนนี้หนามาอยู่ใหม่ๆ เขาจะไม่ค่อยจะไม่มีดอกนะคะ มีอยู่แค่ช่อเดียว ช่อเดียวอย่างเงี้ย นี่จะตายไม่ตายแหละ นี่หนาก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่แล้วก็บำรุงดินนะคะ เขาก็เลยงามขึ้นมาขนาดอย่างนี้เนี่ย ดอกเขาก็โรยไปแล้วค่ะ บางตอนบาง อันนี้เป็น <coughs> สีแดงนะคะ กุหลาบสีแดง ดูความดกของเขา นี่กิ่งหนึ่งนะคะ กิ่งเดียวนะคะ ดูดกมาก แมงภู่เต็มเลย บินตอมเต็มเลยนะคะ นี่ส่วนรวมก็จะเป็นอย่างนี้ มองไกลๆก็จะเห็นแกะนะคะ วันนี้รู้สึกจะ farm manager เขาจะตัดขน นี่ก็เป็นอีกกอหนึ่งที่เป็นดอกชนิดดอกเล็กนะคะ แต่เขาก็มีความเป็นพวงพุ่มพวงของเขาเหมือนกันนะคะ ดอกเขาสวยมาก ถ่ายให้ดูก่อนที่เขาจะโรยนะคะ อันนี้ก็ยังคงความเป็นพุ่มดอกของเขาอยู่ นี่ก่อนที่จะโรยนี่นะก็จะมาไลฟ์ให้ดูนะคะ สวยมากค่ะ มีสวนเล็กๆแค่นี้สวนหย่อมเล็กๆแค่นี้แต่ก็ พอได้ชื่นชมนะคะ อันนี้ต้นนี้ไม่รู้เป็นต้นไหนไม่รู้แต่ หอมค่ะ พอดมๆเขาก็หอมกลิ่นเขาจะหอมนะคะ มองสวนส่วนรวมก็จะขนาดนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น <coughs> พืชส่วนผสม <coughs> คือมาพอดีเอาดอกเดซี่มาปลูกไว้แล้วก็เลยเอา อะไรเขาเรียกอะไรผักชีมาโรยเขาขึ้นก็เลยปล่อยให้เขาขึ้นอยู่ตรงนี้ นี่เพิ่งตัดดอกที่มันโรยออกนะคะนี่กุหลาบสีเหลือง เดี๋ยวจะเอากิ่งไปชำสักหน่อยนึงนะคะ นี่ก็ <coughs> ตัดไปแล้ว ลาเวนเดอร์ตัดทิ้งไปแล้วนี่ก็ อีก ต้นหนึ่งที่นี่นะเอากิ่งเข้ามาเสียบไปเขาก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะกุหลาบ กำลังงามเลยนะคะ เสียบไป สองสี ปนกัน นี่สวนนี่แดดออกแล้วตอนนี้นะคะ <coughs> พาชมสวนที่ เล็กๆ สวนรวมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่อันนี้ดอกอะไรไม่รู้นะคะ แต่เขาก็จะสวยมาก ขึ้นมาเป็นช่อ เขาก็จะโรยแล้วล่ะค่ะ ดอกนี้ก็ดอกอะไรไม่รู้แต่ว่าเขาหอมมาก ก็หอมมากค่ะ เป็นพุ่มเหมือนที่นี่นาไปถ่ายที่ไลบรารีเขาจะ ดอกเป็นพุ่มสวยงามมากถ้าทุกคนที่ติดตาม Facebook นี่นาก็จะเห็นว่านี่นาไป ถ่ายที่ไลบรารี นะคะส่วนรวม สวน ส่วนมากวิลเลียมเขาจะพ่อปลูกหญ้าก็จะมีหญ้ายาว นี่ดูแกะ นะคะ ตอนนี้รู้สึกเขาจะตัด ขนแกะหรือเปล่าไม่แน่ใจ น่าจะตัดขนแกะนะคะ แกะที่โดนตัดแล้วก็โน่นปล่อยออกไปจะงามมาก จะขาวงาม <coughs> เราจะไปดูสักวันหนึ่ง ตัดขนแกะ ยังไม่เคยเห็น เดี๋ยวพาเดินไปชมนะคะว่าเขาทำอะไรกัน มาถึงแล้ว ว้าว Hi, what you do? What you doing? โอ้น่ารักมากเลยนี่แกะดูเขากำลังจะทำเขากำลังจะตัดขน เขากำลังจะทำอะไรอ่ะ นี่น่ารักมากเลย แกะน่ารักน่ารักแกะน้อยน่ารัก เบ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 เขากำลังทำอะไรอ่ะ นี่ เขากำลังทำอะไรกำลัง
Before.
Hi, how are you? What you doing?
Weighing them.
Huh? Weighing them. Oh.
Seeing how heavy they are.
Oh yeah.
Go to the works.
Oh yeah. Very cute. Yeah, they're very cute. Oh, very cute now. How are you? Wow.
We get all those little ones.
This is the baby.
Yeah. Yeah, this is baby.
Yeah, the baby. Very cute.
Nothing too small.
Wow.
What about anything here?
Huh? I like it.
Gonna catch that little one there, look.
Little one.
That one right? What weight do you
How are you?
Oh, 25, I sort of.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
That one right?
นี่ดูน่ารักมากเลยโอ้โอ้ยน่ารักมากเลยว้าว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 โอเคนะคะ มาชมแกะแค่นี้ค่ะเขากำลังเช็คน้ำหนัก เขากำลังเช็คน้ำหนักของแกะว่าได้ขนาดหรืออะไรประมาณนี้ค่ะน่ารักมากเลย They very cute. น่ารักมากเลยดูดิฝูงแกะดูนี่
You just want to leave it like that, or do you want to go and take a handful out of there?
นี่ดูความ cute ของเขา How are you? Huh? How are you? ถ้าเขาไม่จับหางเราก็บังคับไม่ได้อุ้ยเขาก็วิ่งหนีเราเขาวิ่งหนีเรา น่ารักมากเลย นี่นะคะ ขอจบวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้าอยากจะถ่ายรูปกับแกะแล้ว